สีสื่อขึ้นที่เดียวกันเลยเหรอ นี่ใช่ตรงเมกนี่เลย ภาคกลางจริงเหรอ แฮ่ถูกต้อง วันนี้เราจะพูดคุยเสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ร้านปิ้งย่าง ไม่ได้กินปิ้งย่างมา ถือว่านานเหมือนกันนะ ปิ้งย่างครั้งสุดท้ายก็คือ อ๋อ ก็ไม่ได้นานนะคะ เพิ่งไปกินกับ แก๊งแก๊ง ป้าเหนือขอบคุณค่ะ ทำอะไรมาวันนี้เหรอคะ วันนี้ก็ไปแต่งคอนโดมานะคะ เพราะว่า มีคอนโดว่างๆอยู่ ใครสนใจเช่าได้นะคะ <laughs> ที่บางใหญ่นะคะ วันนี้ก็ไปแต่งคอนโดมา แล้วพอดีเพื่อนเอาเตียงกับฟูกมาส่งนะคะ แล้วก็แต่งคอนโดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยโอเค มาหาอะไรกินกันดีกว่า ขอบคุณเจ้าน้องสปอยนะคะขนาด เมาพี่สไปร์กับพี่ตีให้ฟังหน่อย พี่สไปร์เหรอ พี่สไปร์ตลกมาก ทุกคน คือ <laughs> พี่สไปร์แบบเป็นคนลมดีมาก ทั้งอารมณ์ดี แล้วก็ทั้งลมดี แบบลมปานดีมาก น่ารักแล้วก็ ที่จริงแบบว่ามีนัดกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะกินข้าวด้วยกัน ก่อนหน้านี้ก็มีไปกินเพิ่งไปกินปิ้งย่างกับพี่สไปซ์มานะคะ ไปกินกับพี่สไปซ์แล้วก็ไปกินกับแจ็คกี้มาอร่อยมาก แต่งบ้านเสร็จหรือยัง บ้านที่พัฒนาการใช่ไหมคะ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เปิดบริการแล้วนะคะสำหรับสตูฉัน ใครที่กำลังมองหาสตูถ่ายรูป สตู ถ่ายทำภาพยนตร์ละครซีรีส์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถไปได้เลยนะคะ ที่สตูฉันพัฒนาการ61รีวิวน้องตีต่อ น้องตีก็เป็นคนที่เป็นน้องน่ารักมาก เป็นน้องที่แบบ ดูแลใส่ใจ take care พี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็เป็นหนุ่มเหนืออยู่ที่นั่นเนาะ น่ารักน้องน่ารักมากค่ะน้องตี สวัสดีค่ะ อยู่กับใคร ทักทายสิ ทักทายสิ โบกมือทักทายตึ้ง ดู วันนี้คุณลุงพามากินปิ้งย่างนะคะ แจก mini heart เราได้ เอ๊ คิดถึงกันไหมใครคิดถึงมั่ง พี่ไผ่ถ่ายละครอยู่เหรอช่วงนี้ไม่ค่อยมีถ่ายละครนะคะที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ตาลกลับบ้านไปอยู่ที่แพร่ใช่ไหม แล้วก็ กลับไปอยู่แพร่แบบนานมากอะทุกคนเป็น happy มากไม่เคยกลับบ้านนานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเพราะว่าปีนี้มีความตั้งใจว่า หมอดูทักมาว่าปลายปีจะไม่ค่อยดีนะคะจะแบบเหมือนประสบจะมีอุบัติเหตุแล้วก็แบบ สุขภาพไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะคะหมอดูเตือนมาปรากฏว่า เรื่องจริงทุกคนก็คือก่อนหน้านี้นะคะสิ้นปีประมาณ20กว่าๆก่อนคริสต์มาสอะไรเงี้ยตันก็ไปถ่ายละครเนาะสายลับลิปกลอสนะคะก็เป็นซีนแบบว่าไล่ล่าวิ่งหนี ประมาณนั้นแล้วทีเนี้ยด้วยความเร่งรีบของเราแล้วก็วันนั้นจำได้เลยว่าถ่ายถึงตี 2แล้วก็ด้วยความเร่งรีบของเราเองอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็ไม่ได้เช็คพื้นให้ดีก่อนว่าพื้นมันเป็น step อะไรประมาณไหนวันนั้นก็เลยแบบว่าวิ่งหนีการไล่ล่านะคะ ก็ล้มแบบว่าล้มแรงมากอะทุกคนล้มแรงจริงๆแบบพอล้มปุ๊บแบบพี่บอยรีบวิ่งมาช่วยเลยก็คือที่จริงวิ่งไปด้วยกันนั่นแหละแล้วก็ทีเนี้ยพอตอนล้มตอนแรกพี่บอยนึกว่าแบบแสดงละครอยู่แต่ที่จริงเราไม่ใช่ล้มจริงๆ แล้วเจ็บมากคือไม่ได้ล้มแรงขนาดเนี้ยมันนานมากๆตั้งแต่เป็นเด็กแล้วอะคือ จำไม่ได้เลยว่าล้มล่าสุด เมื่อไหร่นอกเหนือจากในละคร นะตอนนี้ก็แผลก็เริ่มดีขึ้นแล้วก่อนหน้านี้ก็คือแบบศอก แบบศอกแหกมากอะทุกคน แหกแบบยาวมากนะคะนี่เห็นรอยแบบ ลางๆนิดๆหน่อยๆ ก็คือล้มศอกไป เขาเรียกว่าอะไรสะโพกก็คือไปหมดเลยเป็นรอยแบบ ถลอกปอกเปิกทั้งตัวคืออาบน้ำนี่แบบรู้เรื่องเลยจ้ะแม่ก็คือแบบว่า สุดมาก เจ็บมาก แต่ว่าก็ผ่านมาได้แล้วนะคะอ๋อแล้วทีเนี้ยพอตาล้มใช่ไหมมันก็จะมีแบบพวกเศษเสื้อหินดินทรายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในแผลเราใช่ปะพอตามมาทำแผลที่โรงพยาบาล คุณหมอก็ถามว่าแบบฉีดยากันบาดทะยักล่าสุดเมื่อไหร่เราก็แบบ ฉีดเมื่อไหร่วะ จำไม่ได้เลยใครจำได้บ้างว่าเราฉีดบาดทะยักกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ว่าน่าจะเป็นเด็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบตอนเป็นเด็กมากๆก็เลยแบบ ต้องฉีดยา อะไรติดผมเลย พี่อะไรติดผมอะมีปะ มีไหม มี นั่นแหละทุกคนอุ้ยมี นั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องฉีดยากันบาดทะยักใหม่ แล้วก็ ช่วงนั้นก็พออุบัติเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็ เป็นทอนซิลอักเสบอีก ก็คือหนักมากเหมือนกันนะก็คือแบบพูดจาคือเสียงแบบไม่มีเลยเพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าเราถ่ายละครกันดึกมากๆนะคะตากน้ำค้างแล้วก็มันเหมือนเป็นช่วงที่ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยแบบเป็นทอนซิลอักเสบแล้วเป็นไข้มีไข้หนักมากแล้วก็ไอ เจ็บคอเจ็บจมูกแบบเหมือนขึ้นไปถึงแบบหน้าผากถึงตาอะไรเงี้ย แล้วทุกคนรอบข้างก็คือแบบว่า โควิดป่ะวะอาการเหมือน <laughs> โอไมครอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็หายค่ะแล้วก็เลยกลับไปอยู่แพร่ใช่ไหม กลับไปอยู่บ้าน อยู่แบบยาวมากอ่ะอยู่เป็นอาทิตย์เลยแบบ happy มาก แล้วกลับมานึกว่าจะได้ถ่ายละคร <laughs> ปรากฏว่ายกกองยาวๆไปเลยตอนนี้ ช่วงนี้มีละครไหมคะมีถ่ายอยู่ค่ะตอนนี้ ดูจบเมื่อคืนเหรอน่ารักมาก นั่นแหละทุกคนระหว่างนี้นะคะเราก็มากินปิ้งย่างกัน มีเพลงโปรดไหมช่วงนี้แนะนำหน่อย เพลงโปรดเหรอเพลงโปรดก็ต้องเพลงไม่เคยสิคะทุกคนนี่ของ คุณไม้เมืองนะคะสามารถไปดูกันได้แล้วก็มีตาล cover ไว้ด้วยนะคะใน YouTube ไปดูกันได้นะคะสำหรับ ไม้เมืองเวอร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่เคยเวอร์ชันภาษาเหนือนะคะตาล cover ไว้ใน YouTube นะคะสามารถไปดูกันได้ อยากดูละครที่เล่นแล้วเหรอคะ น่าจะอีกสักพักเลยอะอีกนานเลยอะ ไม่เอาแปลมวนกับเจ้าม่วนมากอ๋อทุกคนแล้วตอนนี้นะคะปีนี้ก็เป็นปีขานใช่ไหมแล้วพระธาตุที่จังหวัดแพร่ก็เป็นพระธาตุประจำปีขานนะคะพระธาตุช่อแฮก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ เออใช่เพลงที่ชอบตอนนี้เหรอคะก็ต้องเป็นแบบ Lady Jackie ไปดูกันได้นะคะแจ็คกี้ขยี้นกเอี้ยง <laughs> น่ารักมากแจ็คกี้อ่ะเป็นคนที่แบบว่าโอ้อยู่ด้วยแล้วมีแต่ ความ อารมณ์ดีเป็นคนที่คิดบวกมองโลกในแง่บวกมากๆได้แต่พลังบวก บวกนี่หมายถึงจะไปบวกโต๊ะข้างๆแล้วเลย ฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว2 เข็มแล้วค่ะเพิ่งไปตรวจภูมิมา ภูมิได้100ภูมิ100คุณได้ภูมิเท่าไหร่คะ ได้ภูมิเท่าไหร่พี่ได้ภูมิเท่าไหร่
7,900
7,900ภูมิ 7,900 กับภูมิ100เจ็บปวดมาก <laughs> ชีวิต
ทำไมมัน
นวลไหมฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์มันน่าอ้วนมากเลยอะ
เฮ้ยทุกคนพี่ไผ่บอกว่าเราอ้วนอ้วนปะ
ฟิลเตอร์เนี้ยหน้าใหญ่มาก
ไม่จริง
จริงๆฟิลเตอร์นี้หน้าใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มันเป็นมุมกล้อง มันเป็นมุมกล้องอย่าเข้ามาเยอะเดี๋ยวฟิลเตอร์หาย
มันจะได้รู้ไง
ไม่เอาเดี๋ยวฟิลเตอร์หาย
<laughs>
เข้ามาเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวฟิลเตอร์หาย หิวแล้วอ่ะ หิวแล้วอ่ะสุด ชอบฉากสุดท้ายในเรื่องส้มปล่อยขอบคุณมากค่ะ ฟิลเตอร์หาย เหมือนแจ็คกี้เลยฟิลเตอร์ไม่เกาะหน้า กินอยากกิน มีน้ำพิเศษ ต้องเขย่าหน่อยปีแท็กเทหน่อย พี่เทให้น้องหน่อย อยากกินหมูกระทะหรออยากกินมากเหมือนกัน ให้รีวิวพี่ไผ่เหรอคะ เป็น หนุ่มอารมณ์ดีร้องเพลงเพราะทุกคนร้องเพลงเพราะมาก
เพราะอะไรไม่หยุด เพราะอะไรไม่หยุดสักที
เพราะอะไรเอ้ยร้องเพลงเพราะจริงๆเขาเคยออกเพลงนะ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
มันป่ะไม่มีหรอก
มี
อย่าไปพูดอย่างนั้นมันกดดัน
กดดันเหรอ
กดดัน
กดดันเหรอ
เดี๋ยวคนก็จะคาดหวัง
ไม่มีฟิลเตอร์ก็สวย อยากเห็นหน้าพี่ไผ่พี่ไผ่บอกว่าไม่เข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวฟิลเตอร์เกาะหน้าพี่ไผ่กลัว
ไม่กลัวเลย
ไหนๆเขาก็ทำมาแล้วเราก็ต้องใช้ฟิลเตอร์นี่แหละ ยังไม่เคยร่วมงานกันเลยค่ะ รีวิวเฮียบอยข้างรักหน่อยเฮียบอย ตามเป็นแฟนคลับเฮียบอยมาก่อนนะทุกคนไม่อยากจะบอก เฮียบอยน่ารักมาก พี่ไผ่ร้องเพลงเพราะมากจริงๆในเบญจาคีตาความรักว่ะ ได้ ทุกคนเดี๋ยวตาลจะ ขอให้พี่ไผ่ร้องให้ฟัง <laughs> เคยกินต้มงูสิงไหมคะ ไม่ได้นะทุกคนงูสิงเป็นสัตว์คุ้มครองกินไม่ได้ เนื้อเหมือนไก่ พี่โนตาคน กักตัวอยู่หรอมากินปิ้งย่างลอย ทุกคนของกินมาแล้ว ตอนนี้เราไม่สามารถกินได้นะคะเพราะว่าที่เรามากินคือเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเพื่อนเรายังมาไม่ถึงเราก็ต้องนั่งรอมองเตาต่อไปเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าวันนี้เรากินอะไร เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรนะ
นี่คือเราต้องรอถูกป่ะ
รอก่อน นี่คือของกินของเราทั้งหมดเลย นะทุกคน เลย เดี๋ยวเอานั้นมาให้กินก่อนดิ
อะไรอ่ะ นี่เหรอ
เออใช่
เนี่ยวางไหนดีอ่ะ
เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวตาเอาออก ตักให้ตาลก่อนก็ได้ ให้ดูเบาๆ
ต้องมาเอาอะไรมา
ไม่เดี๋ยวน้องคีบเอง
เอาอะไรมาใส่
ไม่ ชาดา ให้ทุกคนดู อร่อยมาก ถูกร้อนเหมือนกันเด้อ ตับกกี
พูดเป็นภาษาเกาหลีสิ
โว้
ไม่เนี่ยเมนูเนี่ย ตกบกกี
ไม่ใช่ต๊อกบกกี
ยังไม่ใช่
อะไรตักคาบี้อะไรสักอย่างตักคาบี้แต่ว่าอันนี้คือต๊อกบกกี
ตกบี อ่ะ ใหญ่ปะ
ไม่ใช่ต๊อกบกกีคือมันเป็นแป้งต๊อกไง แล้วก็ ของหนูใส่ อุ้ยที่รักหนักมากไปโอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนแน่นอน อุ้ย ก่อนกิน นี่ทุกคนคะอย่าลืม Active Plus นะคะ2แคป อย่าลืม Active Plus นะจ๊ะ2แคปซูลนะคะกินก็กินไปเลยสิคะ เหล้าขาวต้องมาแล้วครับเป็นเหล้าเกาหลีแทนได้ไหม อร่อยมาก มักกะลี อู้เหนือกะเจ้าได้กะเจ้า ต้องกินแบบ ทุกคนใครดูเรียลิตี้เรียลิตี้ชื่ออะไรอ่ะ
Inferno Single Inferno
สนุกมากชอบ GR มาก น่ารักมาก
มาดูกันหรือยัง
ทุกคนดูกันหรือยัง เกาะนรกเกาะนรก รำคณะเจ้า อร่อย ตอนนี้เพื่อนเราก็ยังไม่มา เราก็ต้องกินอย่างอื่นก่อน
ทุกคนปีใหม่แล้ว มีเป้าหมายอะไรใหม่ๆมาแชร์กันบ้าง
เครียดมาก พี่ไผ่ถามว่าปีใหม่แล้วมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆมาแชร์บ้าง
เผื่อจะได้เอาไปทำตาม
ชอบคู่ไอ้เจ้าลูกหมา น่ารัก พี่ไผ่ชอบคู่ไหน พี่ไผ่ชอบดูมากทุกคนจะบอกให้ เห็นอย่างนี้นะ แมนแมนเข้าป่า ลำสุลาบสุลูได้ก่อน ได้อยู่ อร่อย ปีใหม่แล้วใครมีเป้าหมายอะไรบ้าง
แนะนำหน่อย
แนะนำพี่ไผ่หน่อย ซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะ เขาบอก
มันไม่ใช่เป้าหมายนี่หว่า
อยากให้พี่ไผ่ออกกล้องด้วยจัง ออกมาสิ พาทิช เป้าหมายคือถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกต้อง ชีวิตเราต้องไม่หมดหวัง เพราะมันเป็นหวังเดียวที่เราหวังได้นะคะ ไม่อยากจะโม้แต่ว่า แน่ มันต้องถูกสักเลขเหรอวะ ซื้อเยอะมากอะดูดิดูดิ เป้าหมายคือจะผอม ได้แน่นอน ผอมแล้วเราก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะ เป้าหมายคือเจอกันให้ได้หรอคะ มาเลย อยากเจอเหมือนกัน เบื่อโควิดเนาะ มันทำให้เราแบบเจอกันยากมากๆเลยอะ โอ้ย ไก่กินยาก ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆ ตอนนี้ทุกคนทำอะไรอยู่อะ ทำอะไรกันอยู่คะ
วันธรรมดา4 โมงต้องทำงาน
ทำงานกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าส่วนใหญ่ work from home work from home กันหรือเปล่า เรียนออนไลน์
แต่ละคนเล่าสิปีใหม่ที่ผ่านมา มีใครได้เข้าป่าบ้าง จะเข้าป่าที่ไหนกันมาบ้าง
พี่ไผ่ถามว่าปีใหม่ใครเข้าป่ากันบ้าง
ใครตั้งเต็นท์ หรือไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวอะไรที่ไหนมาบ้าง
ตันจะซื้อเต็นท์น่ะใครมีเต็นท์แนะนำบ้างใช้เต็นท์อะไรดี <laughs> เรามีความรู้สึกว่าอยากปลีกวิเวกไม่อันจะซื้อ เฮ้ยนี่ไม่มีแบบอันนี้เลยอ่ะการเชียร์เลยอ่ะ
การตั้งเต็นท์ที่ดีที่สุดคือการไปใช้เต็นท์ของที่นั่นไม่ต้องแบก
ไม
ตั้งเอง
่เอามัน
ไม่ต้องแบกไป
new normal เราต้องมีเต็นท์เป็นของตัวเองใช่ไหมทุกคน ใครแนะนำให้ตามมีเต็นท์บ้างกด1ไม่เอาจะซื้อ
มี แบกเองที่ไหนล่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
ปีใหม่กับแพร่เข้าป่าแถวบ้าน
ที่ไหน
มีตรงไหนบ้าง เห็นไหม ทุกคนให้ตาลซื้อกันหมดเลย เยี่ยมมากทุกคน เต็นท์ยี่ห้ออะไรดีอ่ะ ใครมีเต็นท์บ้าง มีคนบอกว่าเพื่อนๆยังไม่มาน้องน้ำตาลอิ่มพอดี ใช่ตาลกินผักจนจะอิ่มอยู่แล้วอ่ะ
จริง
นอนสบายมากค่ะกลางนอนทุกวันเลยนอนที่ไหนอ่ะเฮ้ยตอนเป็นเด็กอ่ะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนสบายเนี่ยเอาอะไรลอง
จริง
นอน
ตอนตันเป็น
ฮะเต็นท์เอาอะ
ตอนโน
ไรลองเต็นท์นอนอย่าบอกว่าแค่กางเต็นท์เฉยๆแล้วบอกว่านอนสบาย
ตอน ตาลเป็นเด็กอ่ะ พ่อตาลซื้อเต็นท์มาใช่ไหมเราไม่ได้ไปที่ไหนก็คือกลางนอนหน้าทีวีนั่นแหละ สนุกมากเล่นกับน้องชาย คือกินผักจนจะอิ่มแล้วจริงๆอ่ะ รีบมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามาให้น้องก็ได้ หิวข้าวแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้จะอิ่มแล้วยังไม่ได้กินปิ้งย่างเลย เพราะเพื่อนยังมาไม่ถึง หิว หนูหิว อ่ะขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนแป้งตอก อร่อยมาก
ถ้าใครที่ดู
แล้วก็กินนี่
TikTok จะรู้ว่า กางเต็นท์เอาอะไรไปด้วยแล้วจะนอนสบาย TikTok
ไปดู TikTok คุณพาทิตย์ได้นะคะ ช่วงนี้เขาเป็นดาว TikTok มากเขาชอบดู TikTok มาก มันคือรสข้าวอ่ะ อยากกินรสพีช พี่ลองชิมไหม พี่ลองชิมนะเฮ้ยไม่ต้อง ดูแล้วหิวตามใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือแป้งต๊อกนะคะอร่อยมาก สู้ลาบขมไม่ได้กะ สู้ไม่ได้หรอก ลาบขมอร่อยกว่า ลาบขมลำคันนอด
น้ำจิ้ม
ลาบจิ้ม คุณพาทีเขากิน ทุกคนอยู่ดีๆผ้าม่านก็เปิดเอง งงไหม
ตั้งเวลาไว้
อยู่ดีๆเราก็มีแสง เฮ้ย อะไร